สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 13 เดือน 12 นะครับ พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับ มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 12627 นะครับ 12627 จุดเปลี่ยนผมไม่มีเลข 2 เนาะนะครับ มีเลข 1 เลข 7 นะครับ 1 กับ 7 นะครับ เลขเด่นของผมก็ 7 กับ 1 นะครับ ก็ตัวนี้ขีดสีแดงไว้เห็นไหมครับ ก็ใครนำไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนเลข 1 เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวเจาะผมเจาะให้ที่ 73 นะครับ แต่มันมาเข้าชุดนี้นะครับ เนาะ273 นะครับ ไปอยู่ด้านหน้าผมจับให้ 73 73 ออก 72 73 71 74 75 ไล่หมดนะครับ ออก 72 ส่วนเลข 1 ก็เข้าแค่วิ่งนะครับ ส่วน ชุดวินนะครับ ชุดวินก็เข้าแค่เลข 7 กับเลข 1 นะครับ แต่ว่าแยกกันมาเนาะไม่เข้านะครับ ก็ <coughs> ต่อที่นิเคบ่าย VIP นะครับ ผลออก 58557 นะครับ ชุดวินใครนำไปวินก็เข้าเนาะนะครับ เข้าที่ 7557 นะครับ ส่วนเลขเด่น 3 กับ 7 ผมเน้นในที่ 3 เนาะ 3 ไม่มานะครับ มาที่เลข 7 นะครับ มาที่เลข 7 ก็ผมไม่ได้จับเลข 7 เนาะ ผมเน้นที่เลข 3 นะครับ ก็เลยไม่ได้ เจาะไม่เข้านะครับ แต่ว่าเราไล่ถ้าท่านเล่นเลข 7 ก็ 75 76 ก็ 75 57 นะครับสำหรับ K บ่าย VIP ส่วนวินพิเศษนะครับ วินพิเศษก็ ไม่เข้านะครับวันนี้นะครับ เต็มที่แค่1กับ6นะครับ แล้วก็7 ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับชุดวินพิเศษนะครับ แต่ว่า วินบ่ายเข้านะครับ ส่วนวิ่งโลดเข้าหมดทั้งสองแนวทางนะครับ เลข7นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางเนาะก็ เข้าวิ่งโลดนะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับแต่ชุดวินเข้า บ่ายนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่13วันที่13วันที่14นะครับขอไปครับ วันที่14เดือน12พ.ศ. 2567เนาะ กับ2แนวทางเหมือนเดิมนะครับก็เป็น นิเคอินะครับบ่าย อ๋ออันนี้เช้าเนาะขอไป เช้า VIP กับ นิเคอิบ่าย VIP นะครับ2แนวทาง กับเรามาดูนิเคเช้า VIP กันก่อนเนาะนิเคเช้า VIP ชุดวินนะครับ31478นะครับ3 1 4 7 8กับจุดวินนะครับ31478ส่วนเลขเด่นผมให้ที่3กับ1นะครับ ให้ที่3กับ1มีเน้นได้ที่ ผมเน้นได้ที่เลข1นะครับ เน้นในที่เลข1ก็จับให้ทั้งหมดเลยเนาะนะครับง่ายดีนะครับเจาะที่3 4 37 38นะครับเมื่อวาน วันที่13ผมจับให้เนาะ37มันจะมาย้อนหลังหรือเปล่านะครับก็ระวังด้วยนะครับส่วนเลข1ก็จะเป็น14 17แล้วก็18นะครับ14 17 18นะครับก็ตามนี้เนาะนะครับก็ติด1ก็มีชุดนี้นะครับ14 17 18ก็วงกลมไปเลยนะครับ3ตัวผมจับให้ที่714 814นะครับ2ชุดนะครับ แต่มาวันนี้ผมชอบชุดไหนในวันนี้ แนวทาง ผมชอบ14นะครับ กับต่อที่นิเคบ่าย VIP นะครับ ชุดวิน ชุดวินนะครับ57 57 461 57 461ส่วนเลขเด่น5กับ7นะครับ ก็จับให้หมดเลยนะครับ 54 56 51 74 76 71 ตัวที่ผมชอบวันนี้ผมชอบที่เลข5นะครับ จุดติด5ก็มี5 6 5 5 4 5 6 5 1ครับ3ตัวผมจับให้ที่1 4 5 2 4 5 2ชุด นะครับ ส่วนชุดเลขเด่นชุดพิเศษนะครับใครที่นำไปใช้ก็ เนาะเอาเลขเด่นทั้งสองแนวทางนะครับมันชอบสลับกันนะครับนี้ผมก็เลย เป็นชุดพิเศษขึ้นมาเนาะ31 57นะครับเลขกำลังวันคือเลข4ก็ลองเอาไป วินดูนะครับสองแนวทาง หรือว่าท่านจะเล่นของเขาเองเลยก็ได้นะครับของเขาเองก็ชุดนี้นะครับ ส่วนตัวนี้สามารถเอาไปได้ทั้งสองครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ผมก็เริ่มเล่นให้เนาะ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 14 เดือน 12 พ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ